ฮึบโอ้ใหญ่โอ้ใหญ่อยู่นะ
แรงเลยว่ะ
ไหนดู ไหนดู เมียผอ นายก
แล้วกัน
โอ้พลิกไม่ไหว
พลิกเอง
พลิกไม่ไหวหมดแรง เยอะมากนะคะทุกคนปึ๊บนี่ เขย่าอะไรนะท่าอะไรเมื่อกี้เขย่าแบบเนี้ยเสียววูบวาบ
อุ้ยเจ๊มันอยู่
แตกอีกแล้ว แตกอีกแล้วนะ ใส่ปุ๋ยอะไรทุกคนอยากรู้ไหม
ไม่มีปุ๋ยค่ะ
ไม่ได้ใส่ปุ๋ย
ใส่ใจแทนค่ะ
ไงเห็นไหมนี่ปุ๋ยนี่เม็ดขาวๆเนี่ย
ไม่ใช่
ตัวออก
ไม่ใช่ อันนั้นเขาเป็นอะไรนะ
นี่แก
สนีเกลนี่ปฏิโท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 ปฏิโทปฏิทังไหนดูดูดูไหนตีลังกาดูสิตีลังกาดูสิ
อันนี้อะไรเอาปกไว้เหรอ ไม่
ไม่เอาไปเอาพี่กล้วย